คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA ทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 8 มกราคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมนะครับบาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านคลิฟแลนด์คาวเลียเปิดบ้าน Rocket Mortgage Fieldhouse ครับตอนตี 1ตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการเยือนของซานอันโตนิโอสเปอร์ โดยโค้ชของเจ้าบ้านคลิฟแลนด์คาวเลียครับคือ JB Bickerstaff ครับวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชจอมเก่าอย่างเครกโพโปวิชครับโค้ชของสเปอร์ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ดูผลงานเกมล่าสุดของคลิฟแลนด์คาวเลียเปิดบ้านเอาชนะวอชิงตันวิซาร์ดได้ขาดลอยครับด้วยสกอร์ 114-90 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นโดโนแวนมิเชล 26 แต้ม 2 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์เสริมด้วยจอชเนียงครับ 14 แต้ม 9 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ และเจ้าหัวฟูจาริตอาเลน 12 แต้มกับ 12 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลครับสุดท้ายคลิฟแลนด์เอาชนะวอชิงตันวิซาร์ดไปได้แบบไม่ยากครับ ส่วนเกมล่าสุดของซานอันโตนิโอสเปอร์ครับก็ทำศึกกับมิลวอกกี้บัคได้อย่างสูสีครับ แต่สุดท้ายก็พลาดท่าพ่ายไปในช่วงท้ายเกม 121-125 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเดวินเวสเซล 34 แต้ม 6 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ เสริมด้วยวิกเตอร์เวมบันยาม่า 27 แต้ม 9 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ครับแล้วก็การ์ดของทีมอย่างเทรโจนส์ 18 แต้ม 5 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์ สุดท้ายเป็นสเปอร์ที่พยายามสู้ครับแต่สุดท้ายก็แพ้คาบ้าน ไปดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านคลิฟแลนด์คาวเลียนะฮะตำแหน่ง point guard เป็นสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชลครับวันนี้จะได้ดวลกับเทรโจนส์ของสเปอร์ครับ ตำแหน่งนี้ต้องยอมรับว่าโดนแวนมิเชลเหนือกว่ามากครับ ไปที่ตำแหน่ง shooting guard ครับแม็กซ์สตรูทนะฮะลงตัวจริงเหมือนเดิมดวลกับเดวินวัสเซลครับช่วงนี้ในแง่ของเกมรุกคงต้องยกให้กับเดวินวัสเซลครับดูดีกว่าแม็กซ์สตรูทครับ ผู้เล่นในตำแหน่ง small forward ครับไอแซคโอโคโรครับช่วยทั้งรุกและรับนะจะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างจัสตินแชมพานีครับตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่าไอแซคโอโคโรของเจ้าบ้านดูดีกว่า ผู้เล่นในตำแหน่ง power forward ครับดีนเวดนะฮะก็ช่วยทั้งรีบาวด์ใต้แป้นและการยิง 3 แต้มครับจะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างเจเรมี่โซฮานครับตำแหน่งนี้ชอบดีนเวดเล่นมากกว่า ไปที่ตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับทีเด็ดวงในอย่างเจ้าหัวฟูจาเรตอัลเลนจะได้ดวลเดือดนะฮะกับทางด้าน draft อันดับ1ปี 2023 วิกเตอร์เวมบันยาม่าครับตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่าสูสีครับวงในถือว่าใกล้เคียงกันมากครับ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านคนสำคัญมีอีวานโมบลีครับเจ็บเข่ากลับมาได้หลังกุมภาพันธ์ครับ ส่วนการ์ดตัวเก่งของทีมอย่างดาริอุส การแลนด์ครับก็ยังคงมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บตรงกรามครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านคลิฟแลนด์คาวเลียประกอบไปด้วยโดนแวนมิเชลแม็กซ์สตูดไอแซคโอโคโรดีนเวดและจาเรตอัลเลน ส่วนทางด้านซานอันโตนิโอสเปอร์ครับประกอบไปด้วยเทรโจนส์เดวินเวสเซลจัสตินแชมแพกนีครับเจอร์มี่โซฮานและก็วิกเตอร์เวมบันยาม่าครับ เจ้าบ้านคลิฟแลนด์คาวเลียชนะ 20 แพ้ 15 เกมครับรั้งอันดับ 7 ในสายตะวันออก ส่วนสเปอร์นะฮะอยู่ในอันดับบ๊วยในสายตะวันตกครับ ชนะ 5 แล้วก็แพ้ไปถึง 29 เกมครับ ผลงานถือว่าไม่ดีครับฤดูกาลนี้สำหรับสเปอร์ จับคู่ matchup ดวลกันนี้เป็นการดวลกันระหว่างโดนแวนมิเชลฤดูกาลนี้ 27.6 แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 46%ครับจะได้ดวลกับ draft อันดับ 1 ปี 2023 อย่างวิกเตอร์เวมบันยาม่าหรือว่าเราเรียกว่าเวมบลีนะฮะ 19.2 แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 45%ครับ และนี่ก็เป็นทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับคลิฟแลนด์คาวเลียครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างจะแกร่งมากครับ มาเจอกับซานอันโตนิโอสเปอร์ครับซึ่งก็แพ้เป็นหลักในฤดูกาลนี้ครับผลงานของสเปอร์ในฤดูกาลนี้ก็หมดลุ้นในการเข้ารอบเพลย์ออฟไปแล้วครับการบุกมาเยือนคลิฟแลนด์คาวเลียที่มีทีเด็ดวงในนะฮะและเล่นเกมรับดีมากๆครับวันนี้คงจะสู้ไม่ได้ครับคลิฟแลนด์คาวเลียน่าจะชนะสเปอร์ได้เกิน 8 แต้มเป็นอย่างน้อยครับยืนฝั่งโดนแวนมิเชล ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ